The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle of samsara. There is no way to get away under the law, the law of karma.
ลูกเป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา เกิดที่จังหวัดนครพนมในครอบครัวชาวนาเจ้าค่ะ กระดูกสันหลังของโลก มีพี่น้อง8 คน ตัวลูกเป็นคนที่หนึ่งลูกมีชีวิตที่ลำบากมาตั้งแต่เด็กๆพ่อของลูกเคยบวชเป็นพระอยู่ 4-5 พรรษา แต่ภายหลังลาสิกขาออกมาเพราะ สอบนักธรรมไม่ผ่าน ก็ไปสอบบาลีแทนที่จ้า แต่ว่าเมื่อสึกออกมาแล้วพ่อก็ได้รับตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน มาเป็นผู้ใหญ่ทีเดียวแหละ พ่อเป็นผู้ใหญ่บ้านที่คนนับถือมากเพราะพ่อเป็นคนใจดี ซื่อสัตย์และชอบช่วยเหลือคน สึกได้ไม่นานพ่อก็ได้มารู้จักกับแม่ พอแต่งงานกันแล้วพ่อก็ย้ายมาอยู่ที่บ้านแม่เลย ซึ่งพ่อก็ไม่ได้มีสมบัติอะไรติดตัวมาเลย เพราะในหมู่บ้านนั้นมีธรรมเนียมว่า จะไม่ยกสมบัติให้กับลูกผู้ชาย ต้องให้ลูกผู้ชายไปหาทรัพย์เอาเอง เพื่อศักดิ์ศรีไง แต่ด้วยความที่พ่อเป็นคนขยันและอดออมจึงหารายได้ พอที่จะมีเงินเก็บแล้วก็นำไปซื้อที่ดินเพื่อทำนาได้ แต่ที่ดินสมัยนั้นมีแต่ป่ารกมาก ลูกจำได้ว่าเมื่อตอนอายุได้3 ขวบ พ่อเอาลูกขี่คอไปถางป่าทุกวัน แต่พอตัวลูกอายุได้4 ขวบ พ่อแม่ทะเลาะกัน เพราะความยากจน แล้วก็แยกกันอยู่ ตอนเย็นลูกก็ไปนอนกับพ่อ ตอนเช้าก็ไปหาแม่ เพราะบ้านอยู่ไม่ไกลกัน แม่สงสารลูกจึงกลับไปอยู่กับพ่อตามเดิม ทำให้คุณตาโกรธแม่มาก ที่กลับไปคืนดีกับพ่อตาเลยไม่ให้มรดกแม่สักอย่าง ทั้งที่ตามีลูกสาวเพียงคนเดียวคือแม่ และตาก็รักแม่มาก พ่อและแม่จึงไม่ได้มรดกทั้งสองฝ่าย ไม่ได้ทั้งฝ่ายปู่ย่าและฝ่ายตายายเลย ในปี1 พ.ศ. 151617 ขณะที่ลูกอายุได้20 กว่าปี ตอนนั้นเป็นยุคที่ลัทธิเปลี่ยนแปลงการปกครองกำลังรุ่งเรือง ในป่าที่ครอบครัวลูกอาศัยอยู่นั้น ที่นครพนม มีผู้ที่ต้องการเปลี่ยนการปกครองอาศัยอยู่มากมาย ครอบครัวของลูกก็ได้สมัครใจเป็นฝ่ายนั้นด้วย ยกเว้นน้องสาวคนที่สอง วันหนึ่งทางทหารของบ้านเมืองวิ่งไล่ฝ่ายเปลี่ยนการปกครองจากในป่าลงมาในนา ขณะนั้นพวกเรากำลังนั่งกินข้าวกันอยู่ ฝ่ายที่ถูกไล่วิ่งตรงมาที่ลูกแล้วบอกว่าผมโดนยิงที่ขาไปไม่ได้แล้ว ลูกก็คิดจะเข้าไปประคองเขาด้วยความสงสาร แต่พอเห็นพ่อล้มลงลูกนึกว่าพ่อโดนปืน <laughs> จึงเปลี่ยนใจทิ้งคนถูกยิงวิ่งไปประคองพ่อขึ้นมา ในมือพ่อหิ้วปิ่นโตกับกระแป๋ง ที่ใช้ใส่น้ำมาด้วย ปิ่นโตกับกระแป๋งโดนลูกปืนยิงพลุนไปเลยเจ้าค่ะ เสียงปืนสนั่นหวั่นไหว จนลูกนึกว่าเราตายกันหมดทั้งครอบครัวแล้ว เสียงน้องๆร้องไห้วิ่งตามหลังมา แต่ <laughs> ไม่มีใครเป็นอะไรเลย แม้แต่ควายของลูก ก็ไม่เป็นไร แต่ควายเพื่อนบ้านโดนยิงบาดเจ็บ <laughs> พอบอกว่าเทวดารักษาเราเราจึงไม่เป็นอะไร จบข่าว แต่แล้ววันหนึ่งแม้ว่าครอบครัวเราจะอยู่ฝ่ายเดียวกับฝ่ายที่ต้องการเปลี่ยนการปกครอง แต่เขาก็เกิดความระแวงขึ้นมาจึงคิดว่าจะฆ่าเราทั้งครอบครัว เพราะเขาคิดว่าเราเอาทหารฝ่ายบ้านเมืองไปล้อมเขา พอดีพวกเรารู้ก่อน พ่อจึงรีบเหมารถพาลูกๆหนีออกจากหมู่บ้าน ไปอาศัยอยู่กับเพื่อนของพ่อที่จังหวัดกำแพงเพชร วันหนึ่งแม่ปวดท้องมากบอกให้ลูกๆผลัดกันเหยียบ เหยียบเท่าไรก็ไม่หาย พ่อจึงได้พาแม่ไปส่ง โรงพยาบาลอยู่ได้ไม่กี่วันแม่ก็เสียชีวิตโดยที่หมอเองก็ไม่ทราบสาเหตุ รวมอายุได้48ปี พวกเราอยู่ที่กำแพงเพชรได้3ปี หลังจากนั้นพ่อจึงพาครอบครัวย้ายกลับไปที่นครพนมอีก โดยไปอยู่กับน้องสาวของลูกคนที่ไม่ได้หนีมาด้วย ส่วนตัวพ่อนั้นต้องไปหลบอยู่ตามวัดในจังหวัดสกลนครยังกลับบ้านไม่ได้ เพราะเขาจะฆ่า หลังจากเหตุการณ์สงบแล้วพ่อก็กลับไปอยู่ที่นครพนม และเสียชีวิตโดยการหลับตายไปเฉยๆตอนอายุได้60ปี น้องชายคนสุดท้องก็เกิดเมื่อปี 15ขณะที่มีการต่อสู้ระหว่างฝ่ายบ้านเมืองและฝ่ายเปลี่ยนการปกครอง เขาเกิดมาพร้อมกับมีแผลเป็นที่ใต้หน้าอกฝั่งซ้าย พอคนที่บ้านเห็นแผลเป็นก็รู้ทันทีเลยว่า คงจะเป็นคนเก่ากลับชาติมาเกิด แต่ก็ ไม่รู้ว่าเป็นใคร ป้าที่ทำคลอดเลยสั่งว่าอย่าให้ไฟไหม้ผ้าอ้อมนะ เพราะถ้าไฟไหม้ผ้าอ้อมแล้วเด็กจะจำความไม่ได้ พอเขาอายุได้ประมาณ2 ขวบ เริ่มพูดได้บ้างเขาก็ร้องอยากจะไปแต่บ้านลุง แม่จึงได้อุ้มพาไปที่บ้านลุง พอเจอหน้าลุงและป้าเขาก็เรียกลุงป้าว่าพ่อแม่ แต่ก็ไม่มีใครเชื่อว่าเขาเป็นลูกชายของลุงป้าที่กลับชาติมาเกิด เขาจึงพาไปดูต้นไม้ที่เขาปลูกไว้คือต้นมะขาม และพาไปดูเสื้อผ้าที่อยู่ในตู้เขา ไปจับเสื้อลายสก๊อต ที่เขาเคยใส่ ทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นถึงกับตะลึง นี่เราเจออย่างนี้มาหลายเคสแล้วนะจ๊ะ เพราะเขาพูดถูกหมดทุกอย่าง โดยเฉพาะป้าจึงถูกเรียกว่าแม่ถึงกับปล่อยโฮน้ำตาไหลออกมาด้วยความดีใจที่ลูกชายได้กลับมาเกิดใหม่ เขาเล่าถึงอดีตชาติของตัวเองว่าเมื่อชาติที่แล้ว ได้เป็นลูกชายของลุงซึ่งเป็นครอบครัวฝ่ายเปลี่ยนการปกครอง เขาถูกทหารฝ่ายบ้านเมืองยิงตายที่ทุ่งนา ซึ่งตอนแรกที่เขาโดนทหารยิงเขาได้แกล้งทำเป็นตายเพื่อให้ทหารตายใจ พอทหารเดินเข้ามาใกล้ๆเขาก็ได้ใช้ปืนยิงทหารตายไป2 นาย จากนั้นตัวเขาจึงโดนทหารที่อยู่ใกล้ๆบริเวณนั้นยิงตายเช่นกัน ก่อนจะขาดใจตายได้ร้องเรียกหาพ่อกับแม่จนสิ้นใจ ในชาตินั้นเขามีภรรยาและลูกหญิง1 คน ว่าตอนที่ครอบครัวของเราย้ายไปอยู่กำแพงเพชรใหม่ๆซึ่งตอนนั้นเขาอายุได้2 ขวบกว่าๆเขายังได้รำพึงว่าคิดถึงลูกและภรรยาที่อยู่จังหวัดนครพนมว่า อยากให้มาอยู่ด้วยกันยังเลย พอเวลาได้เจอภรรยาในอดีตชาติทีไร พอเจอเขาจริงๆ เขากลับเขิน ทำท่าอาย ภรรยาก็แกล้งบอกว่า จะแต่งงานใหม่แล้วนะ เขาก็บอกว่า no ห้ามแต่งงานใหม่นะ ขอร้องเถอะ แต่ปัจจุบันนี้โตแล้ว น้องชาย เป็นตำรวจตระเวนชายแดนอยู่ที่จังหวัดนครพนม แล้วก็เคยมาบวชธรรมทายาทรุ่นที่17ปี2532ตอนนี้เขาจำเรื่องราวในอดีตไปได้แล้วแหละลืมไปแล้ว แต่ภรรยาในอดีตก็จะให้ความเคารพเหมือนเดิม อย่าบอกให้นะ เพราะตอนลูกสาวในอดีตจะแต่งงาน เขายังมาเชิญในน้องชายของลูกไปเป็นเฒ่าแก่ในฐานะพ่อตา โอ้โห อะไรขนาดนั้นน่ะ แต่เขาไม่ไปเพราะอายคน อีกทั้งตัวเขาเองก็อายุน้อยกว่าลูกสาวในอดีต เอาก็มาเกิดคนละชาติกันแล้วนี่ ตัวเขาเองนะอายุตอนนั้น33ปี ลูกสาวอายุ35ปี ส่วนภรรยาในอดีตอายุ61ปี ลูกได้ไปติดจานดาวธรรมให้น้องทุกคนเลยค่ะ ปี2547ก็มาวัดกันทั้งครอบครัวค่ะ น้องสาวคนที่สองเป็นผู้นำบุญพาคนมาวัด ตอนวัดเป็นข่าวเคยจัดรถนำคนมาร่วมบุญที่วัดถึง 7-8 คัน สามีของเขาดื่มเหล้าจนเป็นมะเร็งตับตาย ปัจจุบันต้องอยู่กับลูกชายหนึ่งคนซึ่งเป็นใบ้ หลานชาย <laughs> เป็นบุตรของน้องสาวคนที่สามเมื่อเขาอายุได้12-13 ปีเป็นเด็กดี มาบวชอยู่วัดธรรมทายาทรุ่น5 6รุ่น5กับรุ่น6กลับไปก็เรียนเก่งแต่พอเป็นวัยรุ่นก็คบเพื่อน พากันดื่มเหล้าติดยาดมกาวไปทำเรื่องราวชกต่อย ทะเลาะวิวาทเล่นพนัน แต่พออายุได้23 ปีเขาได้มากรุงเทพกับเพื่อน ผ่านวัดวัดหนึ่ง ชื่อว่า วัดพระธรรมกาย ทำให้นึกถึงหลวงปู่ เพราะเคยบวชเณรช่วงสั้น เขาจึงชวนเพื่อนแวะกราบขอพรหลวงปู่ให้คุ้มครองแล้วก็ไปเยี่ยมป้าคือตัวลูกเองที่วัดด้วย พอมาถึงเจอหน้ากัน ลูกก็ไปพูดพร่ำทำเพลงคว้ามือพาเขาเข้าโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันทันที เขาเรียนคืนแรกก็เจอหลวงพ่อ ที่เล่าขุมห้ามหานรกเลย บุญของเขา เขาฟังหลวงพ่อสอนเรื่องกฎแห่งกรรม ฟังไปก็ร้องไห้ไป คือพื้นฐานใจเป็นคนดี เป็นคนดีแต่วิบากกรรมคบคนพาลนั่นแหละ พาลพาไปหาผิด รุ่งเช้าเขากราบลูกบอกว่าผมกลัวตกนรก หักดิบเลิกดื่มทันทีเลย คำถามทำไมพ่อของลูกจึงไปเกิดในหมู่บ้านที่มีธรรมเนียม ลูกชายให้ไปหาทรัพย์เอง จึงไม่ได้มรดกของปู่ย่า พ่อมีกรรมอะไรจึงต้องหลบหนีฝ่ายเปลี่ยนการปกครองที่จ้องจะฆ่าพ่อ พ่อตายแล้วไปไหนคะ ได้รับบุญทุกบุญที่ลูกอุทิศไปให้หรือไม่ คุณแม่ตายด้วยกรรมอะไรคะ ทำไมหมอหาสาเหตุไม่พบ แม่ตายแล้วไปไหนคะ ได้รับบุญทุกบุญที่ลูกอุทิศไปให้หรือไม่ วันที่พ่อถูกยิงจนปิ่นโตกับกระแป๋งถูกลูกปืนยิงพรุน แต่พ่อแม่และควายของพ่อปลอดภัย เป็นเพราะมีเทวดารักษาหรือบุญใดคะ น้องชายลูกเป็นลูกของลุงที่กลับมาชาติมาเกิดจริงหรือไม่คะ ถ้าใช่ก่อนตายในชาติที่แล้วเขารู้สึกอย่างไร มีคตินิมิตอย่างไร บุพกรรมใดดึงดูดให้มาเกิดกับพ่อแม่ของลูก ไม่ไปเกิดกับพ่อแม่เดิมของเขา ทั้งที่ก่อนตายในชาติที่แล้วเขาฆ่าคน ก่อนที่เขาจะตายเนี่ย ก็ฆ่าไป2 ศพ แต่ทำไมจึงไม่ไปตกนรกล่ะคะ เขากลับมาเกิดใหม่ได้ด้วยสาเหตุใด น่าศึกษานะ ชาตินี้เขาต้องแก้ไขกรรมที่ทำมาในชาติที่แล้วอย่างไร ทำไมแผลจากชาติในอดีตจึงมาปรากฏกับผู้ที่มาเกิดในร่างใหม่ได้ทั้งๆที่เป็นคนละกายกันคะ แผลใต้หัวใจ สามีของน้องสาวคนที่สองเป็นมะเร็งตับตาย ตายแล้วเป็นไหน ได้รับบุญหรือไม่คะ วิบากกรรมใดน้องสาวคนที่สองจึงมีลูกเป็นใบ้คะ และลูกชายเขาทำกรรมใดมาจึงเป็นใบ้คะ ตัวลูกและหลานชายมีความผูกพันกันมาอย่างไรคะ เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไร ปัจจุบันลูกรับบุญอยู่ที่หอฉันคุณยายค่ะ บุคลากรและพนักงานที่ทำงานเตรียมอาหารสำหรับถวายพระ อุปถากพระและทำความสะอาดที่หอฉันคุณยาย จะได้รับอานิสงส์อย่างไรบ้างคะ ลูกยายทุกคนอยู่เอาบุญด้วยกันไม่อยากให้ออกไปเจ้าค่ะ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งที
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า พ่อของลูกต้องไปเกิดในหมู่บ้านที่มีธรรมเนียมว่าลูกชาย ลูกผู้ชายให้ไปหาทรัพย์เอาเอง จึงไม่ได้มรดกจากปู่ย่าเพราะ กรรมในอดีตที่มีทิฏฐิมานะจึงได้ไปเกิดในบ้านป่า มีความตระหนี่จึงได้ไปเกิดในครอบครัวชนบทกระแดนไกล ต้องหาทรัพย์เอาเอง อีกทั้งในอดีตเคยมีทัศนคติว่า ลูกผู้ชายให้ไปหาทรัพย์เอง ดังนั้นชาตินี้จึงมาเจอบ้างจ้ะ นี่มีศักดิ์ศรี แต่พอดีทำตระหนี่ด้วย หาเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยจะเจอ พ่อแต่งงานกับแม่ตายายก็ไม่ให้มรดกแม่อีกเนื่องจากโกรธแม่เพราะ แม่ก็มีกรรมคล้ายพ่อคือเคยดื้อกับพ่อแม่ เมื่อท่านสั่งสอนให้ทำความดี กับที่สำคัญคือมีความตระหนี่เห็นไหมจึงทำให้ไม่มีบุญรองรับสมบัติของตายายได้ ทำให้ตายายแม้มีลูกสาวคนเดียวก็ไม่มีอารมณ์จะให้ ความตระหนี่นี่เห็นไหมจ๊ะร้ายมากทีเดียว พ่อต้องหลบหนีฝ่ายเปลี่ยนการปกครองเพราะกลัวถูกฆ่า กรรม เนื่องจากกรรมคบคนภายในอดีตและปัจจุบัน โดยในอดีตพ่อได้เป็นทหาร และได้คบกับพวกก่อการกบฏ โดยในชาตินั้นฝ่ายก่อการกบฏพ่ายแพ้ ตัวท่านเลยหลบหนีไปก่อน จึงเป็นผังเดิมติดตัวมาทำซ้ำอีกในชาตินี้จ้ะ ไม่น่าเชื่อเลยนะเรื่องวิบากกรรมนี่มัน ถ้าได้ช่องมาไหลเป็น เปิดทำงานขึ้นมาอย่างนี้ พ่อตายแล้วก็ไปเป็นภูมิเทวาระดับกลางๆมีบ้านเล็กๆคล้ายกระต๊อบอยู่ ด้วยบุญที่เคยบวชตามประเพณีมาระยะหนึ่ง และบุญที่ทำตามประเพณีในพระพุทธศาสนาที่มีอยู่บ้าง อีกทั้งมีกรรมหลายอย่างทำให้ดวงจิตไม่ผ่องใสเท่าที่ควรจะ มาได้อย่างนี้ก็ดีแล้วนะ ได้รับบุญที่ลูกอุทิศไปให้แล้วก็ทำให้ท่านมีสภาพที่ดีขึ้นในทุกด้านจ้ะ หมอหาสาเหตุโรคของแม่ไม่เจอ เพราะกรรมปาณาติบาตที่เคย ทำแท้ง และช่วยคนอื่นทำแท้ง โดยใช้เท้าเหยียบท้อง จนเด็กกลายเป็นก้อนเลือดแล้วไหลออกมา อีกทั้งมีอยู่รายหนึ่งได้ใช้เท้าเหยียบท้อง ทำให้แม่และเด็กในท้องตายด้วยกันทั้งคู่ วิบากกรรมดังกล่าวมาส่งผลให้หมอหาสาเหตุโรคไม่เจอ แล้วก็หมดอายุขัยด้วย ตายแล้วก็วนเวียนอยู่ระยะหนึ่ง เมื่อได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้วก็หมดกรรมจึงได้ไปเกิดเป็นมนุษย์ ตอนนี้ไปเกิดเป็นมนุษย์แล้วให้กลับมาแก้ไขตัวเอง วันที่พ่อถูกยิงจนเป็นโตกับกระแป๋งถูกยิงจนพรุนแต่พ่อและควายไม่เป็นอันตรายเพราะ ไม่ได้มีวิบากกรรมที่ไปฆ่าใครจึงไม่ตาย อันนี้อันเดียว ถึงไม่เคยฆ่าใครก็ใครมาฆ่าไปตาย แต่ไม่มีเทวดาองค์ใดมารักษาจ้ะ น้องชายของลูก เป็นลูกของลุงกับชาติมาเกิดนั้นเป็นเรื่อง จริงจ้ะ โดยในชาตินั้นก็ยังไม่อยากตายเมื่อโดนยิงแล้วเนี่ยอยากเจอหน้าพ่อแม่ใจจดจ่อกัน แล้วก็มีบุญที่เคยบวชคุ้มเอาไว้ จึงทำให้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่ได้ทั้งที่ฆ่าคนตายจ้ะ บุญบวชอุ้มไว้ไม่ให้ไปมหานรก ที่มาเกิดกับพ่อแม่ของลูกแทนที่จะไปเกิดกับพ่อแม่เดิมเพราะ ใจผูกพัน จังหวะ เพราะมีบุญกรรมเสมอกับพ่อแม่ของลูก โดยเมื่อถูกยิงตายใหม่ๆกายละเอียดก็เดินโซซัดโซเซ มาเจอพ่อของลูก กายละเอียดนั้นก็ได้เดินก็ไปขอความช่วยเหลือ พยายามเรียก พยายามสะกิดพ่อ พยายามเข้ามาจับตัวและเขย่าตัวพ่อ แต่พ่อไม่รู้เรื่อง เป็นกายละเอียด ก็ทำอะไรไม่ได้ จังหวะนั้นพอดีถูกดูดวูบเข้าไปสู่ท้องพ่อของลูก ถูกดูดไปเลยแต่จังหวะมันพอดีเลยกรรมเสมอกันมาวูดเข้าไปแล้ว ก่อนเขาตายเขาได้ฆ่าคนแต่ไม่ตกนรก เพราะบุญที่เคยบวชคุ้มเอาไว้จ้ะ ชาตินี้เป็นตำรวจกายสั่งสมบุญทุกบุญทั้งทานศีลภาวนาไว้ให้ดีให้มากๆแล้วติดฐานจิตให้พ้นจากวิบากกรรมดังกล่าวจ้ะ ตะเวนชายแดนอยู่ถิ่นเดิม แผลมาเกิดที่ร่างกายทั้งๆที่เป็นแผลจากอดีตชาติและเป็นคนละกายนั้น เอาละ แผลมาเกิดที่ร่างกายทั้งๆที่เป็นแผลจากอดีตชาติและเป็นคนละกายนั้นก็มีสาเหตุหลายอย่าง อาจจะเพราะเรื่องน้องชายของลูก ที่ก่อนมาเกิดได้ถูกยิงตายแล้ว เป็นกายละเอียด เมื่อรู้สึกใหม่ที่กายละเอียด กรรมปาณาติบาต ยกตอนนั้นยิงทหารตายไป2 นาย ก็ส่งผลให้กายละเอียดยังมีแผลอยู่ โอ้บาดเจ็บถึงเดินโซซัดโซเซไง ยังมีแผลอยู่ตรงนั้น ส่งผลให้เลือดไหลมีทุกขเวทนาคล้ายยังมีชีวิตอยู่ แล้วก็เดินโซเซไปเจอพ่อเพื่อให้ช่วยดังกล่าว แล้วก็ถูกดูดวูบเข้าไปในท้องพ่อ เมื่อเกิดใหม่ใจที่ยังไม่คลายความผูกพันในภพเก่า และกรรมปาณาติบาต ใจที่ยังไม่คลายความผูกพันในภพเก่า และกรรมปาณาติบาตจึงส่งผลให้มีแผลเป็นตำแหน่งเดียวกันแม้คนละล่างกันจ้ะ สามีของน้องสาวคนที่สองเป็นมะเร็งตับตายเพราะ ชายในอดีตและปัจจุบันได้ฆ่าสัตว์ทำอาหารและทำกับแกล้มดื่มสุรา ทำกับแกล้มด้วยดื่มสุราด้วย ได้มารวมส่งผลให้เป็นมะเร็งตับตาย ตายแล้วก็ไปทันทีเลย สามีน้องสาวคนที่สองไปทันทีเลย ดำดิ่งไปมหานรกขุมห้าทันที ด้วยกรรมดื่มสุรา กำลังถูกนายนริบาลกรอกน้ำกรดสีดำร้อนแรงอยู่มีความทุกข์ทรมานมาก ไม่อาจรับบุญได้แต่ถ้าทำบุญอุทิศไปให้บุญก็จะไปรอคอยที่ยมโลก น้องสาวคนที่สองมีลูกเป็นใบ้เพราะ ชาติในอดีตเคยแช่งลูกให้เป็นใบ้ แม่ โดยชาติในอดีตลูกคนนี้ก็ได้เป็น แม่ลูกกัน กับน้องสาวคนที่สองเนี่ย เหมือนชาตินี้เป็นแม่ลูกกัน แต่ลูกคนนี้ในชาตินั้นชอบเถียงพ่อเถียงแม่บ่อยๆจึงทำให้แม่โกรธมากไม่ชอบไปเถียงแล้วก็แช่งให้เป็นใบ้ ชาตินี้มาเจอกันเนี่ยมาเป็นแม่ลูกกันอีก โดยตัวลูก ก็มาเป็นใบ้ ตัวแม่ก็มาเลี้ยงลูกใบ้จ้ะ ก็สมปรารถนาของแม่ คือไม่ได้ลูกเถียง ลูกไปเถียงแม่เลยชาตินี้ หลานชายบวชได้ช่วงสั้น เวลาสิกขาแล้วก็ไปคบคนพาลโมเมาขาดสติ แต่กลับตัวได้ในภายหลังมาเรียนรู้กฎแห่งกรรมจากโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาแค่เพียงชั่วโมงเดียวเพราะ ในอดีตเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมา แต่บางชาติก็ไปคบคนพาล สร้างบารมีกับหมู่คณะมาแล้วก็แต่ว่าบางชาติก็ไปคบคนพาล ฝั่งนี้จึงติดตัวมาให้เข้าสู่วงจรแห่งคนพาลอีก แต่บุญที่เคยสร้างกับหมู่คณะมาก็ดึงดูดให้มาเรียนรู้เรื่องกฎแห่งกรรมให้มีเหตุให้มาเรียนรู้ และสามารถกลับเนื้อกลับตัวได้อย่างรวดเร็วจ้ะ ตัวลูกเองต้องมาเกิดในถิ่นที่ผู้คนรบกันนี่เจ้าของเคส ต้องมีชีวิตที่หวาดระแวงภัยเพราะ ในอดีตเนี่ยลูกเคยเป็นทหาร แต่ไม่ใช่ทหารของพระราชาองค์ที่ออกบวช ได้ออกรบ ได้พบรัก ได้เจ้าชู้ ได้ไปรับวิบากกรรมต่างๆมามากมายแล้ว ชาตินี้มาเจอแค่เศษกรรม ที่ต้องมาเกิดในถิ่นที่เป็นคนรบกันจ้ะเพราะเป็นทหารไปรบกับเขาทำไปบ้านเมืองเขา เดือดร้อนเพราะนั้นตัวก็เลยต้องมาอยู่ในสถานะตรงนี้บ้าง อย่างนี้ไง กรรมเจ้าชู้ก็ให้ทำให้มาเป็นผู้หญิง แต่ภายหลังได้มามีชีวิตที่ปลอดภัยและได้สร้างบารมีกับหมู่คณะเพราะ บุญในชาติหลังๆที่ได้กลับมาเจอกับหมู่คณะในชาตินั้น ยังไม่ได้เจอ แล้วก็ได้สร้างบารมีกับหมู่คณะ ชาติหลังๆมาเจอหมู่คณะได้สร้างบารมีหมู่คณะ แต่ไม่ได้อธิษฐานจิตล้อมกรอบเอาไว้ คือว่าไม่ต้องอธิษฐานอะไรทำบุญกันแล้วกัน นี่ก็เราก็ทำไปแล้ว ทำให้เหมือนเรือไม่มีหางเสือเนี่ย วิบากกรรมเก่าก็ได้ช่องเลย ดึงดูดไปลำบากก่อน แต่ภายหลังบุญที่ได้เคยสร้างมากับหมู่คณะก็ดึงดูดให้กลับมาสร้างบารมีกับหมู่คณะอีกจ้ะ จะต้องประกอบเหตุโดยการสั่งสมบุญทุกบุญและอธิษฐานจิต ล้อมกรอบป้องกันไม่ให้วิบากกรรมเก่าที่เคยพลาดพลั้งได้ตามมาทันจ้ะ อธิษฐานจิตนี้ต้องอธิษฐานให้เป็นนะจ๊ะ ตัวลูกและหลานชายมีความผูกพันกันและสร้างบารมีกับหมู่คณะมา แต่ลูกได้เป็นกัลยาณมิตรให้กับหลานชายมาหลายชาติ บุญที่ทำร่วมกันจึงทำให้รักและผูกพันกันจ้ะ แล้วก็เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาแบบกองเสบียง ประเภทตามอารมณ์ คือทำบ้างไม่ทำบ้าง แล้วก็ไม่ค่อยจะอธิษฐานจิตล้อมกรอบเอาไว้ จึงทำให้กรรมตระหนี่ตามทันจ้ะ ลูกรับบุญที่หอฉันคุณยาย บุคลากรและพนักงานที่เตรียมอาหารถวายพระอุปถากพระ และทำความสะอาดหอฉันจะได้อานิสงส์เอาโดยย่อกันแล้วกันนะจ๊ะ คือ จะได้รูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติติดตามตัวข้ามภพข้ามชาติ จะปิดอบายจะได้ไปสวรรค์ จะมีอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณ จะรื้อผังจนได้ ภพชาติต่อไปก็จะมีชีวิตที่สมบูรณ์ไม่ลำบากเป็นชาตินี้เป็นต้น ตอนนั้นต้องหมั่นอธิษฐานจิตล้อมกรอบให้ดีทุกๆวันจ้า ชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ให้ตั้งใจสร้างบารมีเต็มที่ในทุกบุญและอธิษฐานจิต ตามติดไปดุสิตบุรีวงบุญวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์อย่าได้พลัดกันเลยจ้า
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.